นี่นะคะทุกทุกท่านคะก็เป็นรถ สี่ ประตูเตี้ยเกรด แอล ดี เอ ที่ส้มบอกว่าลูกค้าอยากได้ X Series แต่ไม่ใช่ X Series นะคะทุกคน เพราะว่าในตัว X Series เตี้ยจะไม่มีเกียร์ออโต้ลูกค้าให้โจทย์ส้มมาคือ อยากได้รถทรงสปอร์ตคล้าย X Series แต่เป็นเกียร์ออโต้เอารูปให้ดูด้วยนะคะทุกท่านค่ะอ่ะโอเคเราก็จัดให้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนขอแค่บอกเราแค่นั้นเองนะคะ คันนี้เป็นเกรด แอล ดี เอ มาทำให้คล้ายคลึงกับ X Series มากที่สุดนะคะ โดยด้านหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนเลยนะคะ เดิมกระจังหน้าของเขาคือสีโครเมียมตัดด้วยสีเทาดำใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราก็ครอบเป็นสีดำแดงให้เลยนะคะ ติดสติกเกอร์ X Series ลายใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะทุกท่านค่ะหล่อมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งชุดสเกิร์ตของ S Sporty นะคะ ซึ่งลูกค้าเป็นคนกำหนดเองนะว่าอยากได้เป็นแบบนี้ ทางเราก็จัดหาให้หมดเลยนะคะ นี่ อ่ะ หล่อมากเนาะทุกคน ทุกคนว่าหล่อไหมหล่อจริงๆนะคะ คันจริงก็คือหล่อมาก ในส่วนตัวเนี้ยคือมีทั้งหมดสามสีเลยนะคะ คือสีบรอนซ์เงิน สีขาวและสีเทาแลมโบ ลูกค้าอยากได้สีไหนบอกส้มได้เลย เดี๋ยวส้มจัดให้อยากแต่งแบบไหน แจ้งกับทางเราได้เลยนะคะ ทุกท่านคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กของเราลูกค้าเลือกใส่เป็นลายใบพัดนะคะ ครีบแดงนะคะ เป็นงานของ Emotion นะคะ เพราะว่าของ Emotion มันจะมีสีแดงตรงนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ เลือกใส่ยางเป็นซีรีส์สองห้าห้าทับห้าสิบนะคะ โหลดหน้าหนึ่งหลังสองนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะกำลังพอดีกันเลยนะคะ ไม่สูงไม่เตี้ยทรงสวยขับสบายนิ่มมากนะคะ ทุกท่านค่ะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นสติกเกอร์ด้านข้าง สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เราจะเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้ แต่ลูกค้าท่านนี้ขอติดทุกอย่างนะคะ อ่ะโอเคเราก็จัดให้เลยนะคะ เป็น เป็นคำเอ่อมันมากับชุดสเกิร์ตแหละค่ะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ครอบกระจกนะคะ มากับชุดสเกิร์ตเช่นกัน เป็นสีดำแดงนะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นสปอยเลอร์ข้างนะคะ จะเป็นแบบนี้ก็สีดำแดงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อหลัง ล้อก็ไม่ล้นนะคะ ก็คือปริมๆกำลังสวยๆนะคะ ด้านหลังก็เป็นสติกเกอร์ S Sporty นะคะ นี่เลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาแล้วนะคะ รวมไปถึงสติกเกอร์ X Series คาดหลัง คาดหน้าคาดหลังเราติดให้หมดเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์แท้จากศูนย์ Isuzu เลยนะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ นี่ สวยสดงดงามมากนะคะ ทุกท่านค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ไปต่อกันที่ นี่ สปอยเลอร์หลังนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็คืออย่างของแต่ละชิ้นน่ะ ลูกค้าจะติดหรือไม่ติดคือแจ้งได้นะคะ เพราะว่าเขามาทั้งชุดคือเขาขายยกชุดอยู่แล้ว แต่ลูกค้าไม่ติดอันไหนก็คือแจ้งกับทางส้มได้นะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วจุดพีคของเขาอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาดู นี่ค่ะทุกคนลูกค้านะคะ ให้โจทย์ส้มมาคือ อยากได้ รถ X อ่าคล้ายๆ X Series ทรงสปอร์ต แต่เป็นเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะคะ นี่เป็นผู้หญิงก็ซิ่งได้นะคะทุกคนนี่ลูกค้าต้องการเป็นเกียร์ออโต้ทางเราก็จัดให้เลยนะคะ ภายในนะคะของตัว แอล ดี เอ นะคะเบาะจะเป็นกำมะหยี่มีลวดลายแบบนี้นะคะ เล่นลูกเล่นนะคะ แล้วก็มีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ พร้อมกับกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเกียร์ออโต้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หัวเกียร์อ่า นี่นะคะ หัวเกียร์ของเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์นะคะ จะยังเป็นอัตโนมืออยู่นะคะ ทุกท่านค่ะยังไม่เป็นอัตโนมัติเนาะแต่ว่าแอร์ฉ่ำมากนะ บอกเลยแอร์ของ Isuzu ฉ่ำจริงๆนะคะ นี่ปรับได้เอ่อมีโหมดปรับได้นะคะ โดนแต่ตัวโดนแต่ขาโดนทั้งตัวโดนทั้งขาแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ มีที่ชาร์จบงชาร์จแบตให้เรียบร้อย มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ น้ำมันเซลล์ส้มเติมให้ลูกค้า หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมไปส่งลูกค้าด้วยเนาะนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นระบบต่างๆนะคะ อันนี้ก็เก๊ะไว้ซุกเงินได้นะคะ อ่า แต่ว่า สาวๆที่มาดูคลิปนี้ก็ซุกไม่ได้แล้วนะ คุณผู้ชายค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัว Cab โฟร์ แอล ดี เอ เกียร์ออโต้ใส่สเกิร์ตรอบคันนะคะ ติดตั้งให้คล้าย X Series มากที่สุดนะคะ แต่ ถูกใจลูกค้าเพราะว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนลูกค้าบอกส้มว่าอยากได้แบบนี้เหมือนกันแบบในรูปทุกอย่างก็คือ เอ่อเอาเอารูปมาค่ะ ส่งให้ส้มดูทางไลน์เลยว่า เซลล์ส้มคะขอแบบนี้นะคะอ่ะโอเค เราก็จัดให้ทุกอย่างเนาะแล้วแต่ลูกค้าชอบ ไม่ว่าจะเป็นคอกแหนบเพลาลอย ยีราฟแคะหรือว่าจัดทรงออฟโรดนะคะ คือเราแต่งให้ได้หมดนะคะ ไปจนถึงรถ พี พี วี นะคะ รถเจ็ดที่นั่งเราก็แต่งให้ได้ ลูกค้าอยากได้แบบไหนแจ้งเราเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เดี๋ยวเซลล์ ส้มจัดให้ ถูกใจแน่นอนนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเกรงใจว่าแบบโอ๊ยกลัวเซลล์จะเหนื่อยไม่ต้องนะคะ ทุกคน มาซื้อรถอยากให้ลูกค้าได้รถกลับไปแบบ ถูกใจที่สุดขับแล้ว happy นะคะ เราก็จะได้แบบ มีกำลังใจไปในตัวด้วยนะ ทุกท่านค่ะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ต้องการนะคะ ตัว S ก็ แปลงเป็นแบบนี้ได้นะคะ ตัว X ก็ติดตั้งสเกิร์ตได้นะคะ อยากติดสติกเกอร์ X Series ก็ติดได้นะคะ เอส ดี เอ นะคะสำหรับใครที่แบบว่า ไม่อยากให้มันราคาสูงเท่า แอล ดี เอ ก็เล่นเป็น เอส ดี เอ ได้นะคะ เพราะว่าเกียร์ออโต้ของเรา มีมาเยอะขึ้นแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะก็เมื่อก่อน มีตัวเลือกให้น้อยนะ แต่ตอนนี้ก็คือมีตัวเลือกเยอะมากนะคะ มีแทบทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ ก็ฝากเซลล์ส้มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะอยากได้แบบไหนก็สะกิดกันมานะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีลิงก์ไลน์นะคะ เดี๋ยวส้มทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก ห้า หก หก นะคะ หรือจะ add เป็น ไอ ดี ไลน์มาเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ หก ห้า หก หก นะคะ แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งคือตอตอนะคะ ก็ไปติดตามได้ชื่อเดียวกันกับ ช่อง YouTube เลยนะคะ ทุกท่านค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เซลล์ส้มก็พาชมรถ Isuzu X Series ไม่ใช่ค่ะทุกท่าน พูดผิดนะคะ เซลล์ส้มก็พาชม Isuzu สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้จัดชุดแต่งเต็มระบบนะคะ อ่า ต้องพูดแบบนี้เนาะทุกคน โอเคค่ะ ใครอยากได้แบบไหนก็สะกิดกันมานะคะ ขอแค่บอกนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้ค่ะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกท่านค่ะ